เข้าใหม่จุกๆ7คันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องการ์ตูนนะคะ ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีค่ะ และด้านหลังน้องการ์ตูนนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศนะคะ รถเข้าใหม่นะเพิ่งลงเทรลเลอร์ไปจุกๆเลยนะคะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu สำหรับลูกค้าที่เป็นขวัญใจกระบะสายซิ่งสายแซดนะคะ แบบว่าจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยห้ามพลาดเลยกดติดตามไว้ให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ดูทีละคันเลยนะคะ คือเอาลงไปแล้วบางส่วนนะคะ อยู่ในร้านเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเนาะ ในส่วนนี้นะคะก็คือรถเข้าใหม่นะคะ ที่เรานำลงมาบ้างแล้วนะคะ ก็เป็นกระบะนะกระบะจะเป็นกระบะส่วนใหญ่นะคะมีดีแม็กนะคะรีโวนะคะลูกค้าโอ้โห จะบอกว่าคันนี้คือหล่อตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยนะคันนี้นะ
Wow.
หล่อตั้งแต่วันแรกเลย นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนนะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ให้ดีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับโอเคคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็ครถก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ